สวัสดีครับพวกเรา เอส บี ไฟว์ ผมบาสครับ
คิมอนครับ
คอปเตอร์ครับครับก็เชื่อว่าตอนนี้พวกเราทุกคนก็กำลังประสบปัญหาเดียวกันเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับเชื่อว่าอะไรก็ตามแต่ในปีนี้มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็อยู่กันอย่างเขาเรียกว่าการ์ดไม่ตกแล้วกันนะครับ
อยากให้ใส่แมสพกแอลกอฮอล์ใช้ชีวิตแบบ new normal นะครับผม
สุดท้ายก็อยากเชิญชวนนะฮะทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันกับพวกเรานะครับแล้วก็ ผมว่าการทำบุญกับเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติเป็นเจนใหม่ที่จะเติบโตไปเนี่ยผมว่ามีค่ามากๆนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ได้ส่งเสียตัวเองได้ก็ไม่ได้ตัดสินใจนานเพราะว่าจริงๆบริจาคว่าเราอยากไปจริงๆและในที่สุดเราก็ได้ไป
เพราะเหตุอะไรถึงได้ได้ได้จะจะไปพาไปดูเนี่ยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยเราก็อยากไปเห็นนะคะว่า
เป็นอาหารการศึกษาแล้วก็การปกป้องคุ้มครองด้วย
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วยนะคะของพวกเราทุกคนที่มอบให้กับเขาไป
เป็นไงบ้างฮะ
มีหัวใจที่รู้สึกว่าตื่นขึ้นวันนี้เราแข็งแรงขึ้นมาต่อให้เราเผชิญอุปสรรคใดๆก็ตามอ่ะเราบริจาคเท่าที่เราบริจาคได้ไปสู่คนที่เขาลำบากกว่าเรามากเราค่ะคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์หรือหนึ่งร้อยนะคะไปที่หมายเลข สี่เจ็ดหนึ่งสองสองสองห้านะคะเพื่อบริจาคหนึ่งร้อยบาท
ครับหรือโอน
ใช่เลยค่ะด้วยการเสียสละเพียงเล็กน้อยจากพวกเราทุกๆคนนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ร่วมกับ UNICEF ในวันนี้รอยยิ้มของน้องมุนดาอย่างที่เราได้เห็นในตอนท้ายของวิดีโอเราก็อาจจะไม่ได้เห็นหรือบางทีเขาอาจจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิตแล้วยังมีอีกหลายๆคนนะคะเด็กๆที่จะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อดูแลตัวเองเพื่อแลกกับค่าจ้างที่น้อยนิดนะคะแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงได้ค่ะด้วยเงินบริจาคของพวกเราคนละนิดคนละหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับตลอดทั้งรายการที่เราทุกคนได้รวมพลังกันนะครับจากดาราศิลปินนะฮะที่อยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็พลังกายพลังการบริจาคนะฮะจากชาวไทยทั้งประเทศ
ยอดมาแล้วเหรอคะ
มาแล้วครับ
ยอดมาแล้วนะคะ
ยอดมาแล้วนะครับ ถึงเวลานี้นะฮะเวลาสำคัญแล้วที่เราจะทราบกันแล้วนะครับว่ายอดเงินที่ทุกท่านบริจาคนั้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับรวมถึงเงินบริจาคจากกิจกรรมต่างๆแล้วก็จากการสนับสนุนจากพันธมิตรรวมไปถึงผู้สนับสนุนรายการนะครับจนมาถึงณตอนนี้รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น
เท่าไหร่คะ
เป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
แม้ว่าเราจะประสบปัญหาภาวะใดๆอยู่นะคะแต่หัวใจของการแบ่งปันของเราเพื่อเด็กๆของคนไทยทุกๆคนยังคงทำหน้าที่อย่างเต็มที่และนี่คือ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะอย่างต่ำนะคะในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่รวมพลังกันมากมายมหาศาลขนาดนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับ
ไทย ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ แล้วดูหน้าตาของพวกเรานะคะ
ครับ
มีความสุขที่จะได้
ปลื้มมาก
ส่งมอบชีวิตที่ดีให้กับเด็กๆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่จบรายการนี้แล้วเรายังบริจาคต่อเนื่องกันได้
ใช่
ให้ทะลุ สามสิบ ล้านไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
เย้ครับผม
เราเข้าไปบริจาคได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิเซฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช บลูคาร์เพตโชว์ ค่ะ
ครับผมเข้าไปได้เลยนะครับและรายการในวันนี้นะฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับบริษัท Shopee ประเทศไทยจำกัด
ธนาคารกรุงเทพ
บริษัท Eastern Star Real Estate จำกัดมหาชน
บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน
บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
เครือเจริญโภคภัณฑ์
Central ธรรม
Central Food Retail Group
มูลนิธิโอสถานุเคราะห์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
สปอนเซอร์ของเรานะคะและสุดท้ายนี้ขอบคุณศิลปินดาราทุกๆท่านนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆท่านผู้บริจาคและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมรายการนี้อยู่แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะกับรายการ The Blue Carpet Show for UNICEF
The Blue Carpet Show for UNICEF สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บขอบคุณทุกคนครับ
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอ
พอโทรไปชวนทั้งสามคนเนี่ยรีบตอบรับทันทีเลยอยากรู้เหตุผลว่าทำไมตอบรับเร็วมาก คือจริงๆแล้วเราเพื่อเด็กๆของคนไทยทุกคนยังคงทำหน้าที่อย่างเต็มที่และนี่คือ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะอย่างต่ำนะคะในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่รวมพลังกันมากมายมหาศาลขนาดนี้
ครับผม
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเหงาใจ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอ
สวัสดีคุณผู้ชมครับผมไก่สมพลนะครับ
อาตุ้ยตุ้ยพุทธชาติ
โอเคดีครับผมสวยครับ โอเคกล้องอื่นเลยครับผม กล้องกลางนี่ครับกล้องกลางนี่ครับ ทุกคนทุกคนครับทุกคนครับอนุญาตกล้อง
ขอกล้องนี้อีกทีนะคะพี่เป๊กโอเคค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขึ้น
Double T สเปรย์นะครับผม ขอฉีดหน่อยค่ะ ขอฉีดหน่อยครับ
ฉีดแต่ปลายนิ้ว
จริงเหรอ โอเคขอบคุณครับ Double T
เตอร์ คอปเตอร์กินอะไรอ่ะ
กินแตง
กินอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แตงกับไส้ทำไมอะพี่
เมื่อกี้บอกมาละ
มะละ อ่ามาละก็เมื่อกี้
คอปเตอร์ชอบมะระเหรอ
อืม
มะระใคร
เออไม่หันมาละนะ ก็รู้ทัน
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนหน้าตาดี แต่พอส่องกระจกอีกที เอ้า เป็นคนที่เธอไม่รัก